สิพาไปเที่ยวซะดอกบัดนี้ให้หัวใจมันชุ่มชื่นจักหน่อย
คือ
<laughs> ไปทางพุ้นละสกลนครเนาะค่ะ เริ่มขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ค่ะสำหรับงานประเพณีแห่ปราสาทเพิง แล้วก็แข่งขันเรือยาวซิ่งถ้วยพระราชทาน ประจำปี 2567 อัศจรรย์3ปราสาทผึ้งที่จังหวัดสกลนครค่ะ ส่งเสริมการท่องเที่ยวซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ บรรยากาศนี่เลยค่ะ เมื่อช่วงค่ำวันเสาร์ที่ผ่านมานี่ละอยู่ที่บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 จังหวัดสกลนครค่ะ นายชูศักดิ์ รู้ยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครนำทุกภาคส่วนค่ะ ร่วมกันเปิดงานประเพณีแห่ปราสาทเพิง ปราสาทผึ้งนี่ละค่ะ แล้วก็แข่งเรือยาวซิ่งถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี แล้วก็การแข่งขันเรือยาวประเพณีจังหวัดสกลนครประจำปี 2567 ค่ะ ซึ่งกำหนดจัดขึ้นในวันที่ 12 ถึง 17 ตุลาคมนะคะ อยู่ที่บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร แล้วกะบริเวณหนองหาน สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์สะพังทองนะคะ ประจำปี 2567 ค่ะ
ครับซึ่งงานประเพณีแห่ปราสาทผึ้งและแข่งเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานจังหวัดสกลนคร ประจำปี 2567 อัศจรรย์สามปราสาทผึ้งเข้าถึงถิ่นถ้ำน้อมนำพุทธบูชาครับภายในงานนี่มีขบวนแห่ปราสาทผึ้งอันงดงามนี่10 ขบวนครับ กิจกรรมย้อนวันว่านล้านวัฒนธรรม กิจกรรมติดดอกผึ้งติดดอกผึ้งนี่ละการแสดงแสงสีเสียง การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน เทศกาลอาหารปลอดภัยไทยสกลระเบอ การประกวดวาดภาพครับ การประกวดผ้านบายสีสู่ขวัญเอิ้นขวัญสกลนครครับ การประกวดดนตรีเยาวชนก็มีนะครับ นอกจากนั้นก็มีการแสดงพื้นบ้าน การแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีแล้วก็กิจกรรมอื่นๆ อีกมากมายเลยครับ
อันนี้คือปราสาทเพิงแม่นบ่คะนี่ปราสาทผึ้งแม่นบ่นี่
แมน แมนครับ
ขี้เพิงแม่นบ่คะนี่
แมน
มีมางามคักแน่แท้ค่ะ บัดนี้นี่งามๆจังสิสิมีขบวนแห่เด้ค่ะประกวดประคันกันในวันที่
ครับ
16 ตุลาคม คือวันพุธที่สิถึงนี้ ผู้ใดอยากเบิ่งแบบเต็มอิ่มนะคะ ไปร่วมสัมผัสวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามอยู่ที่ลานวัฒนธรรมค่ะ ไปชิม ไปชม ไปช็อป เทศกาลอาหารปลอดภัยแล้วก็การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน ตลอดจนกิจกรรมอื่นๆ อีกละค่ะ เยอะแยะมากมายเลย เพิ่นเริ่มตั้งแต่ 18 ถึง 30 พฤศจิกายน คืองานมันสิต่อเนื่องกันไปว่าซั่นเถาะ
ครับ
งานปราสาทเพิงนี่สิเริ่มตั้งแต่วันเสาร์
อืม
12ก็ยาวไปจนมีงานอันชมชิปไอ้หยังก็
ครับ
ชิมชมช็อปเนี่ย
อา ครับ
ยาวไปจนฮอดพฤศจิกายนค่ะ
อา
แล้วกะเพิ่นสิมีกิจกรรมส่งท้ายปราสาทผึ้ง เบิ่งได้ตลอดเดือน คันเว้าภาษาสกลเพิ่นก็สิว่าปราสาทเผิ้งเบิ่งได้ตลอดเดือน
เออ
นะคะ
ครับ
อยู่ที่โรงปราสาทผึ้ง วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร แล้วกะทุกวัดที่อยู่ในชุมชน ในกลุ่มชุมชนที่เพิ่นเฮ็ดปราสาทผึ้งนี่ละเนี่ย เพิ่นสิเอาจัดแสดงจนว่าสิ้นเดือน เฮาไปเบิ่งกันได้ คันเบิ่งมื้อเปิดบ่ทันนี่ พิธีเปิดเฮาไปบ่ทันนี่
ครับ
บ่เป็นหยัง เฮาไปเบิ่งได้อีกเป็นเดือนเลย เพิ่นจัดแสดงอยู่แบบนี้นะคะ ปราสาทผึ้งเบิ่งได้ตลอดเดือน
โอ้
<laughs> วางสั้นนะคะ
ครับ